เร็ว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  งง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  ตัวนี้ก็ไก่ฟ้าโกลเด้น หรือไก่ฟ้าสีทอง อันนี้ก็เป็นไก่วัยรุ่น อายุก็ใกล้จะเข้าขวบปีแล้ว ตัวผู้ก็ เนี่ยลายกำลังจะออก ไก่พวกนี้อายุ ก็ ครบขวบปีก็ ไข่ได้แล้ว สามารถผสมพันธุ์ให้ลูกได้แล้ว ไก่ฟ้าโกลเด้นนี่ ก็เลี้ยงง่าย ให้ลูกเยอะ แล้วก็ เป็น ไก่ฟ้าชนิดหนึ่งที่มีสีสันฉูดฉาดสวยงาม และก็ ราคาไม่ค่อยแพง ส่วนจะให้ตัวสวยๆเต็มที่ ก็ต้องอย่างน้อยก็ต้อง ปีครึ่ง รอหมดฤดูผสมพันธุ์ปีนี้ก็ สรุปแล้วก็ ปีกว่าๆเดี๋ยวเขาก็จะผัดขน ขน อ่อนขนเทียมพวกนี้ เป็นขนจริงก็จะดูสวยงามมาก